699,000 บาทลูกค้าประวัติดีนะครับกู้ได้เต็ม กู้ได้เต็มผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ 14,000 บาท 15,000 บาท5 หรือ 6 ปีครับลูกค้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับตองหนึ่งนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับที่นี่คือกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับวันนี้ก็จะมาเจอกับรถตู้เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 3,000 นะครับปี 2017 ราคาเท่าไหร่ครับเอาไปเลยครับแค่ 699,000 บาทนะครับ 699,000 บาทนะครับวันนี้รถปี 2017 นะจัดไฟแนนซ์นะครับลูกค้าครับมันจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ Commuter คันนี้ต้องเรียนแจ้ง นะครับดูไฟของเขานะครับไฟของเขาจะใสนะครับและอยู่ใกล้กับโครเมียมนะครับมีเสน่ห์เหลือเกิน นะครับตัวนี้ไฟใสๆน้ำไม่เข้าไล่ลงมาอีกนิดนึงเป็นไฟตัดหมอกนะครับบอกได้เลยนะครับของบางคนมุมเลี้ยวเวลาเอาไปเลี้ยวนะครับกระแทกนู่นกระแทกนี่แต่นี่ไม่มี นะครับไม่มีนะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะกระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ช่องไฟเห็นไหมครับขอบประตูรอยต่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับสนิท ล้อนะครับล้อจะเป็นล้อกระทะนะครับตัวนี้จะมีฝาครอบมาให้และยางนะครับดูนะครับยางใหม่ๆนะครับยางใหม่ๆใช้ของบิสโตนนะครับลูกค้าครับเปิดประตูผมต้องเปิดประตูให้ดูเลย นะครับเปิดประตูเสร็จปุ๊บขอบประตูนะครับด้านข้าง เห็นไหมครับจะเป็นคราบกาวกดลงนะครับกดลงเอาปลายเล็บนะครับจิกนิ้วนี่คือกดลงนี่คือเดิมๆแล้วก็เม็ดอาร์ค นะครับเม็ดอาร์คนะครับต่างๆนะรถสีขาวก็ยังดูออกนะครับมาดูตามซอกอีก นะครับซอกแก้มหน้าไม่มีขยับนะครับลูกค้าไม่มีขยับแล้วก็พอภายในนะครับตัวนี้นะครับได้เบาะหนังนะครับซ้ายขวาได้เบาะหนัง คอนโซลนะครับจะเป็นแอร์แบ็กสองฝั่งเป็นคอนโซลรุ่นใหม่นะครับเกียร์ นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยรุ่นใหม่นะครับเป็นพวงมาลัยสี่ก้านพวงมาลัยใหญ่ขึ้นนะครับและก็ได้เครื่องยนต์ 3,000 เปิดประตูมาเสร็จปุ๊บอันดับแรกเลยที่ผมอยากให้ดูตลอดนะสติ๊กเกอร์ก่อน ทำไมผมไม่ดูสติ๊กเกอร์การกระแทก คือบ่งบอกว่ารถคุณภาพนะครับมันเดิมๆนะครับแปะมาจากโรงงานไม่สีมันออกจะเหลืองหน่อยนะครับเพราะมันมีไว้เพื่อการกระแทก นะครับ1จุด2จุด3จุดนะครับมีไว้เพื่อการกระแทกและก็สติ๊กเกอร์ที่แปะนะครับระวังมันหนีบมือ นะ แล้วก็ เลื่อนดูครับ รางนะครับเลื่อนไม่มีสะดุดนะครับไม่มีกึกกักกึกกักกึกกัก ได้เป็นเบาะใหญ่นะครับเบาะใหญ่3แถวนะครับตัวนี้ครับเบาะใหญ่นะครับ ไม่ใช่เบาะระเบิดนะครับเบาะใหญ่สวยๆหนังครีมนะครับไม่มีขาดนั่งสบายเต็มก้นนะครับแล้วก็แยกกันเห็นไหมครับเพราะว่าตัวนี้ทำไมมันถึงต้องแยกครับลูกค้าครับ เพราะว่ามันต้องยกนะครับ เลื่อนสไลด์มาหน้า เวลาขึ้นลงนะครับ ให้ดูนะครับว่ามันใหม่จริงๆสวยนะครับแล้วก็นั่งสบายนะครับ <coughs> นะครับนั่งนะครับเต็มตัวน้ำหนัก100 กว่าโลน้ำหนักเกือบ100 โลแล้ว ก็ยังนั่งสบายๆครับลูกค้าครับ มีคอนโซลมาให้ พื้นสะอาดบุหนังมามีม่านให้นะครับเห็นไหมครับร่องหลังคานะครับข้างบนไม่มี บุบไม่มีเบี้ยวนะครับไม่มีบี้ไม่เคยไปกระแทกกับตรงไหนนะครับ เสมอกันหมดนะครับจนถึงข้างหลัง ตัวนี้นะครับมองได้นะครับจากชายข้างบนนะครับบางทีมันมองไม่เห็นนะครับตัวนี้นะครับบ่งบอกว่ารถเดิมๆนะครับไม่ต้องปีนขึ้นไปดูหลังคา นะครับถ้าข้างๆนี่บูบี้นะครับข้างบนนะครับมันต้องมีรอยแน่นอนนะแล้วก็รอยนะครับ ร่องต่างๆนะครับร่องมิตินะครับของตัวรถนะครับไม่เคย มีสีโป๊ไม่เคยเพี้ยนนะครับสีบางๆเห็นไหมครับสีบางๆนะครับ ดูนะครับดูเม็ดอาร์ค นะครับทุกจุดนะครับนับเม็ดได้เลย นะครับแล้วก็คาบกาวนะครับไล่ขึ้นไปนะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับคันนี้ ข้างหลังนะครับทำไมมันถึงเว้นไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นเบาะ3แถวถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ดูห้องเครื่องใหม่ๆนะครับสียังแต้มอยู่เลยครับลูกค้าครับ สียังแต้มอยู่เลยนะครับ สวยงามนะครับนี่อาจจะมีฝุ่นนะครับเกาะบ้างนะครับน็อตไม่เคยขยับน้ำมันเครื่องไม่เยิ้มนะครับแล้วก็เพจนะครับดูนะครับ เพจอลูมิเนียมนะครับใสๆบอกได้เลยนะครับคันนี้ใสๆน็อตไม่มีขยับนะครับตัวนี้ ไม่น็อตไม่มีขยับสีแต้มนะครับทุกจุด นะครับสวยๆนะ ข้างในมีมอกนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับหม้อพักน้ำ หม้อปัดน้ำฝนนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ขยับนะครับวันนี้นะครับผมตองหนึ่งนะครับต้องขอฝาก Toyota Commuter ปี 2017 ราคา 699,000 บาทเอาไปเลยนะครับโปรโมชั่นแบบนี้นะครับรถสวยๆนะครับปี 17 กู้ไฟแนนซ์ได้เต็ม ผมน้องตองหนึ่งนะครับสนใจและติดต่อได้เบอร์ตามที่ลงไว้นะครับวันนี้ต้องขอสวัสดีไปก่อนครับสวัสดีครับ